สวัสดีครับ วันนี้ผมอ๋อง Toyota โคราช1988 นะครับ วันนี้จะพามาชมรถนะฮะ Fortuner Legender นะครับผม แต่นะครับตัวนี้นะฮะพิเศษเลยแปลงหน้าเป็นหน้า GR นะครับผมก่อนมาดูหน้า GR มาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านะฮะคอมเมนต์มานะครับว่าอยากได้โช้คของ Profender นะครับ ตัวนี้เป็นโช้ค Profender นะครับ คู่หน้านะครับปรับ 16 ระดับนะครับผม Profender คู่หน้าปรับ 16 ระดับ แล้วก็คู่หลังเป็น sub tank นะฮะปรับ 8 ระดับ นะฮะตัวนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ ก็ราคาประมาณ 40,000 บาทนะครับผมก็สามารถติดตั้งกับ Fortuner ได้เลยนะฮะตัวนี้เป็น Legender นะครับจะแปลงหน้าเป็น GR นะฮะมาดูกันนะครับว่าหน้า GR จะเป็นยังไง1.5 ล้านอัปเดตหน้าเป็น1.8 ล้านมาดูกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเปลี่ยนหน้าเป็น GR แล้วนะฮะโลโก้ GR นะฮะก็จะมีโลโก้ GR เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เขี้ยวด้านนี้จะเป็นสีขาวนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนชายทางด้านล่างนะครับ จากชายสีดำนะครับ ก็เป็นชายสีขาวนะฮะแล้วก็ตรงเบ้าไฟตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเบ้าไฟตัดหมอกนะฮะก็จะเป็นสีดำนะฮะที่ก็จะใหญ่เพิ่มพร้อมเขี้ยวมาด้วยนะครับผม มาดูกันล้อกันนะครับ มาดูฝั่งนี้กันนะครับ ล้อนะครับจะเป็นขอบ 20 นะฮะเป็นล้อ Legender เดิมนะครับผมนะฮะล้อ Legender เหมือนเดิมนะครับลายเดิม นะฮะมาด้วยกับกล้อง 360 นะครับ นะฮะกล้อง 360 องศานะฮะรอบคัน นะฮะหน้าหลังติดตั้งมาพร้อมหมดเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ Legender แน่นอนนะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟวิ่งนะครับผม ตัวนี้อัปเกรดจาก1.5 ล้านเป็น1.8 ล้านเปลี่ยนหน้า หมื่นประมาณ12,000แล้วก็อัปเดตโช้คอีกนะฮะก็ เพิ่มมา50,000แล้วก็ได้ สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในเบื้องต้นกันนะครับ ตัว Legender ตัวนี้นะครับผม ก็ภายในจะตกแต่งนะครับ เบาะดำนะฮะตัดกับสีแดงแล้วก็จะมีเส้นไฟตรงนี้ด้วยนะฮะตรงขอบประตูนะฮะจะมีเส้นไฟ นะครับ สวยงามเลยนะครับผม Legender นะฮะ ทางประตูหลังนะครับ ทางด้านหลังก็เป็น ตกแต่งสีดำแดงเหมือนกันตรงนี้ก็เป็น soft touch นะฮะนุ่มๆนะครับผม ถ้าสนใจนะครับ Legender แต่งเป็นหน้า GR นะครับ อัปเดตจาก1.5 ล้านเป็น1.8 ล้านเพิ่มมา12,000นะฮะแต่งแบบนี้นะครับ จะเอาโช้คหรือไม่เอาโช้คก็ได้นี่แล้วแต่ลูกค้าเลยนะฮะแต่แน่นอนถ้าเกิดใส่โช้คนะครับ สมรรถนะตัวรถก็จะดียิ่งขึ้นด้วย ถ้าสนใจแบบนี้ติดต่ออ๋องมาได้เลยนะฮะทางเบอร์ด้านล่างนะครับ หรือติดต่อมาทางเพจอ๋องก็ได้นะครับ ยังไงขอบคุณครับ